ปิดท้ายที่ข่าววันนี้นะครับที่คลิปเราเรียกว่าเป็นคลิปน่าสะพรึง กันหน่อยแล้วกันนะ เผยแพร่มาหลายเดือนแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเราก็ได้เพิ่งเห็นเอามาใ
อ๋อ
ครับ
ห้ชมกันแล้วกันนะครับ
ครับ
เผยแพร่อยู่ทางเว็บไซต์ World of Bud นะฮะเป็นคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักของเด็กน้อยคนหนึ่ง นะฮะดูก่อน เอาออกไปก่อนดีกว่าออกไปก่อนดีกว่าออกไปก่อนดีกว่า
อืม
เอาออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเล่าก่อน
อืม
นี่ฮะ ก็บอกว่าคุณพ่อคนหนึ่งฮะเป็นชาวมาเลเซียชื่อว่านัสรุตเลาะนาปีฮะ
อืมครับ
ได้โพสต์รูปลูกชายที่กำลังเล่นอยู่หน้ากระจกของตัวเองเนี่ยฮะแกเล่าให้ฟังบอกเงี้ยบอกว่ากำลังเล่นเกมอยู่วิดีโอเกมแล้วภรรยามาเรียกให้ไปดูลูกหน่อย
ครับ อืม
ก็เลยไปดูลูกลูกนั่งเล่นอยู่หน้ากระจกก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเล่นๆทีแรกก็ไม่ได้สังเกตอะไรพอถ่ายเสร็จเอามาย้อนดูรู้สึกตกใจกลัวมากเพราะว่าตอนที่ลูกชายหันหลังมาหาตัวเองเนี่ยไอ้เงาในกระจกไม่หันมาด้วยฮะ
อืม
มัน
มันมองหน้าอยู่แกก็เลยตกใจฮะแล้วก็ทวีตไปนะฮะถูกรีทวีตไปหลายหมื่นครั้งฮะคนเข้ากดมาดูเป็นจำนวนมากฮะไปดูคลิปกันเลยฮะดูฮะนี่นะนี่ปกตินะ
อ่า
มันต้องสะท้อนกลับทุกอย่างนะกระจกนะ ตัวจริงหันมาแล้วแต่เด็กนั้นยังอยู่อ้าวแล้วก็หันตาม
หันไวไปนิดหันไม่ทันกระจกหันไม่ทัน
อ๋อ
ดูฮะอีกรอบหนึ่งฮะขออีกรอบหนึ่ง ดูฮะ
อ๋อเด็กหันมาแล้วแต่ไอในกระจกยังไม่หัน
ดูดิอดีตเด็กหันมาแล้วนี่นะเดี๋ยวนะเล่นอยู่นะ
อืม ตอนนี้ เล่น
หันปุ๊บไอเด็กต้องหันเลยฮะไอในกระจกต้องหันอ้าวมันช้าไปประมาณสักวิสองวิได้
เด็กของพ่อ อืม
ก็ตกใจมากฮะเลยเอามาให้คนเนี่ยดูกันว่ามันเป็นยังไง
มันเกิดอะไรขึ้น
พอคนเข้าไปดูก็คอมเมนต์แตกต่างกันไปบางคนก็กลัวบางคนก็ขนลุกกันเลยฮะแล้วก็พอถามไปยังนายนัสรุตเลาะคนที่โพสต์เนี่ยถามว่าตัดต่อหรือเปล่าเพราะคนก็สงสัยไงแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ
ใช่ฮะ ครับ อืม
อืม
แต่เรื่องนี้เขาเห็นว่ามีที่มาที่ไปนะพี่
ใช่ก็มีพวก คนที่เขาเชี่ยวชาญ
ในวงการ
พวกรายการทีวีเขาลองเอามาทดสอบกันดูแล้ว ก็ทำได้ครับ
ครับ
ก็ด้วยการเอามือจับกระจกปุ๊บเราจะทำให้ คือคนที่จับกระจกอยู่ข้างนอกอะหน้านิ่งๆในกระจกที่หันไปหันมาทำได้หมด ก็แปลว่าน่าจะเป็นการตัดต่อ
เหรอ
ฮะ
อืม
คือเขา
ต่อภาพ
อ่า
อ๋อ
มันมีโปรแกรมที่ทำได้ครับ
อ๋อมีโปรแกรมทำได้อยู่ใช่
อ๋อ
ทำได้ครับ
ไหม
แล้วคุณพ่อของเด็กเขาเงียบไปเงี้ยมันก็
นะแต่ก็พอโพสต์ไปก็สร้างความ สะพรึงกลัวให้กับ บรรดาชาวเน็ตไปพักใหญ่เหมือนกันแหละ
ใครเห็นทีแรกก็สะดุ้งทุกคนแหละครับ
ดูฮะนะฮะ